สบายดีสวัสดีพี่น้องเบิดสุขสุขคนเนาะบ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะหลายหลายคนก็เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์หนุ่มลาวสามคนนี่เนาะบ่าวแกเห็นบางคนก็โหลดคลิปมา อ่าไปว่าเขาหยังเขาเนาะเอ่อว่า ก็บ่เห็นว่าผิดหยังเดียวเนาะบ่าวแกเห็นเรา โพสต์มาสามคนนี่เนาะเอาไปเบิ่งคลิปแล้วก่อนพี่น้องก็ขออนุญาตเจ้าของคลิปเด้อเป็นเป็นยูทูบเบอร์เนาะบ่าวแกก็ อ่าได้ติดตามเบิ่งเพิ่นอยู่เนาะอ่าก็ขออนุญาตคลิปเพิ่นมาเปิดให้พี่น้องฟังว่าเป็นเฮ็ดผิดหม่องใดเนาะเขาจึงวิพากษ์วิจารณ์เนาะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
สามคน
สามคน
มาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทย
มาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทย
เป็นคนลาว
เป็นคนลาว
บ่เคยลืมพระคุณพี่น้องประเทศไทย
บ่เคยลืมพระคุณพี่น้องประเทศไทย
เป็นคนลาว
เป็นคนลาว
บ่เคยลืม
บ่เคยลืม
พระคุณ
พระคุณ
ของประเทศตัวเอง
ของประเทศตัวเอง
ยังฮักและเคารพ
ยังฮักและเคารพ
ประเทศลาว
ประเทศลาว
และประเทศไทย
และประเทศไทย
คือเก่า
คือเก่า
อ้าวกะเบิ่งจบไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ้าวพี่น้องมาตัดสินว่าเราเฮ็ดผิดหม่องใดบ่เนาะเอ่อ มันบ่ถูกใจพวกมนุษย์ทำบอกแกว่าเนาะ สำหรับเอ่อ คนลาวเนาะหรือว่าอ้ายน้องที่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยเนาะเพิ่นเฮ็ดคลิปขอบคุณประเทศไทยเนาะเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทย หลายๆคนเขาบ่ลืมบุญคุณประเทศไทยเด้เพราะเพราะหยังล่ะ เพราะว่าเขามีบ้านมีรถมีเฮือนมีซ่านมีอยู่มีกินทุกมื้อนี่เพราะประเทศไทยเนาะ บ่แม่นคือบางคนไปแล้วลืมบุญคุณประเทศไทยด่าเขาเว้าเขาสิเนาะ เขาเฮ็ดคลิปแบบนี้เขาเฮ็ดคลิปขอบคุณประเทศไทยขอบคุณพระเจ้าอยู่หัวขอบคุณเงินประเทศไทยที่เฮ็ดเขาอยู่มีอยู่มีกินเนาะแต่พวกมนุษย์ทำมันบ่ถือใจเพิ่นนี่เนาะว่า อ่าเขาเนี่ย อ่าหลงบ้านเกิดตัวเองจังซี่แหละเนาะเออเว้าอ่าไปเป็นขี้ข้าคนไทยจังซี่เนาะอืม การที่เขาไปเฮ็ดเวียกเขาบ่ได้เป็นขี้ข้าขี้เคือดอกเนาะเขาไปเฮ็ดเวียกหาเงินหาคำเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวเขาเนาะบ่าวแกก็เป็นคนหนึ่งที่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยบ่าวแกบ่เคยลืมนี่บ่าวแกกลับมาอยู่ลาวนี่บ่าวแกก็บ่ได้ลืมบุญคุณประเทศไทยเนาะที่เพิ่นเอ่อเฮ็ดให้เฮามีอยู่มีกินเด้เนาะถ้าบ่มีประเทศไทยเนี่ยเฮาหาเงินเนี่ยกว่าสิได้เฮือนหลังหนึงอยู่ลาวเนี่ยใช้เวลาจักปีเนาะ อยู่ประเทศไทยตั้งใจไปหานี่ สองสาม ปีก็ได้ละเฮือนนะถ้าบ่เล่นบ่กินบ่เที่ยวเด้บ่แม่นไปแล้วกินแต่เหล้าแต่เบียร์ อ่า เล่นเที่ยวสิมันก็บ่เหลือดอกพี่น้องเนาะมีเงินเป็นเดือนละห้าหมื่นก็บ่เหลือพี่น้องคันจะบ่จักเก็บจักออมเนาะ อ่าเป็นหยังคนเขาไปเฮ็ดงานเดือนละหมื่นเขาจังเหลือเนาะเขาจังมีเงินมีทองเก็บ อ่าไม่เฮ็ดเรือนเฮ็ดซ่านสร้างครอบสร้างครัวเนาะเออส่งให้ลูกให้เต้าใช้อยู่บ้าน ก็ย้อนว่าเขาเก็บออมเนาะอืม ก็มีไผไปแล้วสุขสบายดอกเนาะไปเฮ็ดเวียกเนาะบ่แม่นไปเที่ยวเด้อเนาะ <laughs> พี่น้องเนาะเอออย่างหนุ่มลาวซ้อมคนนี่บ่แกก็ชื่นชมเด้ว่าเพิ่นนี่กล้าออกมาแสดงออกใน สิ่งที่มันบ่ได้ผิดหยังเลยเด้อพี่น้องบ่แกมองว่าเพิ่นเฮ็ดมานี่เฮ็ดคลิปขอบคุณประเทศไทยขอบคุณเงินไทยที่ว่า อ่าเฮ็ดให้เพิ่นมีอยู่มีกินเนี่ยครับ อ่ามันบ่ได้ผิดหยังเลยเด้อบ่แกว่าเนาะแต่บางคนก็บ่ถูกใจเด้ มาเว้าเขาเนาะว่าซั่นจังซี่เนาะเออเห็นว่าเขาเนี่ยอยากไปเป็น อ่าทหารรบช่วย อ่า ทหารไทยเนาะอ่าสามคนนี่นะเห็นคลิปหนึ่งนะเพิ่นออกเอาคลิปเล่านี่แหละตัดเอาเอาสามคนนี่แหละมาแล้วก็มาเว้าเนาะ จักซื้อเราซื้อแล้วบ่แกก็ไปเบิ่งส่องเบิ่งหยังเราอยู่เนาะแต่ก่อนเนาะเราแกก็สนหลายช่วงนี้บ่ค่อยได้เข้าไปติดตามเบิ่งคลิปเบิ่งห้อยเพิ่นปานใดเนาะ นั่นแหละก็ว่าเพิ่นนี่อ่าเล่าก็เว้าสามคนแหละว่าอยากสมัครไปเป็นทหารไทยเนาะเพื่อรบ อ่าซอยทหารไทยสินะโอ้ยก็เว้าหลายเนาะ บางคนบ่มักก็เป็นซั่นแหละพี่น้องเออคันเจ้าเฮ็ดผิดเฮ็ดถือก็ว่าผิดพี่น้องว่าซั่นซะเนาะเออ อย่างเราสามคนนี่บ่ก็ชื่นชมเราอยู่เนาะเรากล้าออกมาเฮ็ดเนาะ เฮ็ดคลิป ก็เป็นกำลังใจให้เนาะไผสิว่าจะได้ก็สร้างพี่น้องเฮ็ดความดีไว้จะได้ก็มีคนแนมเห็นเนาะพี่น้องเนาะก็ตั้งมกตั้งใจหาเงินหาคำคือเก่าบ่ได้ไปสนใจคนเว้าดอกพี่น้องเนาะพวกเขาบ่มักเฮาเนี่ยเฮาเฮ็ดคลิปหยังลงไปเขาก็ด่าเฮาคือเก่าแม่นตัวเออเฮาสิเข้าข้างไทยหรือว่าเข้าข้าง อ่าลาวหยังก็สร้างล่ะพี่น้อง <laughs> เออ คนลาวไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทย อ่าขออ่าเฮ็ดเวียกได้เงินได้คำมีอยู่มีกิน อ่าพอประเทศไทยเสียเขาเข้าข้างเขมรมันก็บ่แม่นนี่เนาะพี่น้องเนาะเออ เขมรที่มีซอยยังเหลือยังลาวล่ะมีแต่ไทยได้ก็ซอยเนาะว่าจะเป็นโรงบอกโรงพยาบาลถนนหนทางมีแต่ของไทยเบิด อ่าคนไทยเขาไปคนลาวไปเวียกอยู่ประเทศไทยเขาก็บ่ลืมบุญคุณพี่น้องเออเขาก็เฮ็ดคลิปขอบคุณมันก็บ่ได้ผิดหยังเนาะเออมือพวกเจ้าเองล่ะ อ่าหลายๆคนก็มาวิพากษ์วิจารณ์เขาเว้าเขาเนาะอืม เว้าเขาสั่นจังซี่นะ บ่แกก็ เบิ่งหลายคลิปอยู่ดอกแต่บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิปพี่น้องบ่แกก็ขายของพี่น้องขายเบิดแล้วเด้พี่น้อง บ่แกขายของเบิดบ่แกก็ เอ่อมาอัดคลิปพี่น้องเนาะเอ บ่าวแกมาบ้านก็หาอาชีพเฮ็ดเนาะเออเฮ็ดจะได้มันสิอยู่ได้เฮ็ดจะได้สิอยู่รอดเนาะจ้ะว่า เออ อยู่ไทยเขาก็หาเออก็ได้สูตรแบบอยู่ไทยเพิ่นแหละเนาะ บ่าวแกไปเฮ็ดเวียกอยู่ร้านอาหารนี่ก็มีรถพุ่มพวงเนาะ ของประเทศไทยนี่เพิ่นก็แล่นเข้าไปหาหานบ่าวแกนี่บ่าวแกก็ซื้อกินเด้ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทเด้อืมของน่ะก็บ่แพงเนาะก็พอกินเนาะ เออเพิ่นก็เฮ็ดแซ่บอยู่ประเทศไทยนะนี่ก็เฮาก็เลียนแบบเพิ่นนะก็มาเฮ็ดอยู่บ้านเฮาเนาะ เออก็พอได้ขายกันเนาะบ่แกมาเนี่ยก็เต็มเบิดเนาะก็ ก็เบิดเนาะเออของ ของเอามาเต็มเบิดหอยเบิดทุกคอพี่น้องเนาะ หอยเบิดนี่พี่น้องบ่แกก็ อยู่ได้เนาะมื้อนึงก็ บ่แก เว้าไปเขาก็ว่าขี้โม้อีกแล้วพี่น้อง <laughs> เนาะยามบ่ได้ก็ได้มื้อนึงละพันพี่น้อง กำไรเนาะ ยามบ่ได้ได้มื้อละพันบาทกำไรเนาะมื้อนึงเนาะ สิประมาณนั้นพี่น้องมื้อละพันสองพัน ก็เคยได้เนาะสามพันก็เคยได้มื้อนึงเนาะกำไรเนาะ รวมทุนเนี่ยเนาะทุนบ่แกก็ประมาณสี่พันบาทเนาะมื้อนึงเนาะ สี่พันห้าพันแล้วแต่เนาะแล้วแต่มื้อเนาะ เอออยู่ได้พี่น้องเนาะ ยามบ่ได้ได้มื้อกำไรมื้อละห้าร้อยก็โอเคแล้วอยู่ลาวนี่เนาะ เออ มีกำไรมื้อละห้าร้อยก็ อ่าอยู่ได้เนาะสอ่าสามารถเลี้ยงครอบครัวได้เฮาไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยก็ประมาณ สามสี่ร้อยกันพี่น้องสามสี่ร้อยเนาะ บ่แกเฮ็ดเวียกเฮ็ดแบบนี้นี่ได้ดีกว่าอยู่ไทยเด้เนาะบ่แกก็มาจากประเทศไทยได้ประมาณแปดเก้าเดือนสิบเดือนเนาะเพียงเนาะหลายๆคนติดตามบ่แกนี่บ่แกก็สิฮู้ว่าบ่แกนี่ เฮ็ดคลิปอยู่ประเทศไทยก็ ดุดัน บ่เกรงใจไผกันเนาะแต่มาลาวมาที่ว่าบ่มีเฮ็ดเฮ็ดคลิปนี่ก็ ย้อนบ่แกมาเฮ็ดอาชีพนี่ขายของพี่น้องเนาะ ขายของบ่แกก็บ่ค่อยมีเวลาสิตื่นเช้ามาหกโมงไปตลาดเลยสามสิกลับนี่ก็สามสี่โมงห้าโมงกับเพื่อนเนาะ ก็บ่ได้หาข้อมูลหาหยังพี่น้องเนาะบ่ค่อยได้เบิ่ง อ่าคลิปเบิ่งข่าวปานใดเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะ เอฟ ซี ฝั่งไทยก็ยังหลายอยู่เป็นกำลังใจให้บ่าวแกเนาะก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวแกคือเก่าเนาะบ่าวแกก็สิเริ่มมาเฮ็ดคลิปอ่าดราม่าคือเก่าแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮ็ดถ่ายตามถนนทางนี่ก็วิวก็บ่ค่อยดีแล้วพี่น้องเนาะก็ฮู้อยู่เนาะบ่าวแก อ่ามีคนติดตามมากก็ย้อนดราม่าเนาะหรือว่าบ่าวแกศาสตร์พวกมนุษย์ธรรมก็หลายเติบเนาะพี่น้องบ่าวแกบ่ได้เกรงใจเด้ อยู่ลาวบ่าวแกก็บ่ได้ย้านดอกพี่น้องเพราะว่าบ่าวแกบ่ได้ผิดกฎหมายเด้กฎหมายมีเนาะเออเว้าในสิ่งที่มันถูกต้องเฮาก็เว้าพี่น้องเนาะเอออย่างพวกมนุษย์ธรรมเนี่ยโอ้เฮ็ดหยังก็บ่ถูกใจดอกพี่น้องเนาะเอาก็ขอบคุณสุผู้ทุกคนที่ อ่าเขามาเป็นกำลังใจบ่าวแกเนาะก็ฝากติดตามบ่าวแก อ่าในเด้อเนาะพี่น้องเนาะเอาบ่าวแกก็สิเริ่มมาเฮ็ดคลิปคือเก่าเนาะพี่น้องบ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดพี่นี่เอาสบายดีพี่น้อง